สวัสดีค่ะ มาพบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะคะ วันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มานั่งแพ็คของให้ลูกค้านะคะ อ่ามาดูออเดอร์ของวันนี้นะคะ วันที่ ห้า ของเรานะคะ ออเดอร์เยอะมากๆนะคะ ยังเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทางร้านเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ โทรมาสั่งเมล็ดหญ้ากับเราทุกวันเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ทางขนส่งแฟลชเอ็กเพรสนะคะ เข้ามารับรอบนึงแล้วนะคะ ก็เหลืออีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเข้ามาอีกช่วงบ่ายค่ะ ค่ะ อ่า วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง อ่า ซื้อเมล็ดพันธุ์หญ้าในช่วงไหนนะคะ ที่จะได้ราคาถูกนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านนะคะ โทรมาถามทุกวันเลยค่ะ อ่า แล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพวกหญ้ากินนีสีม่วง กินนีบอมบาซ่า กินนีมูริเวอร์นะคะ แล้วก็หญ้าอัตตาตัมนะคะ ทำไมช่วงนี้ราคาแพงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ที่สำคัญหาไม่ได้อีก
ทางร้านก็ ต้องขอแนะนำลูกค้านะคะ อยากจะให้ลูกค้านะคะ ซื้อช่วงที่ อ่า ช่วงที่เมล็ดหญ้ามันถูกนะคะ ก็คือช่วงต้นปีอะค่ะ มกรากุมภานะคะ ถ้า ถ้าหากลูกค้าไปซื้อช่วงหน้าฝนนะคะ ช่วงที่จะปลูกจริงๆอะค่ะ รับรองราคาแพงแน่ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าของมันก็จะเริ่มหมดแล้วนะคะ อ่า ลูกค้าก็จะได้ราคาแพงนะคะ นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าสงสัยว่าทำไมเมล็ดหญ้า พวกตระกูลกินนีมันแพงจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
มันมีราคาหกร้อย
อ่า ปัจจุบันมันราคามันขึ้นสูงถึงหกร้อยเลยนะคะ ลูกค้า
แต่ประเด็นคือ
ค่ะ
หาไม่มี
ก็เลยอยากจะแนะนำให้ซื้อช่วงต้นปีอะค่ะ มกรากุมภาเนาะ ถ้าไปซื้อช่วง อ่า พฤษภานะคะ ช่วงที่
เมล็ดเริ่มหมด
อ่าฝนมันลงเนาะ แล้วลูกค้าเตรียมแผนที่จะปลูก ปลูกเมล็ดหญ้าจริงๆอะค่ะ ช่วงนั้นของมันจะหมดนะคะ ราคามันจะแรงจริงค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น เป็นเหตุผลนะคะ ที่ อ่า ลูกค้าหลายๆท่านสงสัยนะคะ ว่าทำไมเมล็ดแพงจังนะคะ
คือ
เราต้องชื่อ ไอ เราต้องซื้อในช่วง ช่วงที่ของถูกอะค่ะ
ก็คือสรุปง่ายๆลูกค้าท่านใดที่มีแผนนะครับมีแผนที่ว่าจะปลูกหญ้าอยู่แล้วปีหน้านะครับลูกค้าท่านใดที่มีแผนว่าจะปลูกหญ้าอยู่แล้วนะครับก็คือเหมือน
ค่ะ
ปีหกห้าอย่างเงี้ยครับหน้าฝนมีแผนที่จะปลูกหญ้าหรือว่าเลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถซื้อไว้เลยนะครับช่วงปลายปีเนี่ยเช่นธันวาเนี่ยนะครับก็จะมีพวกกินนีพวกอาตาตั้มกินนีสีม่วงกินนีมอมบาซ่า กินนีมูริเวอร์ที่จะเริ่มออกผลิต ออกจำหน่ายนะครับลูกค้าก็ซื้อไว้เลยซื้อไปแล้วเมล็ด ก็มันอยู่ในกระสอบอยู่แล้วใช่ไหมก็เอาไปไว้ในที่แห้งนะครับ หลีกเลี่ยงที่ชื้นนะครับ ให้อากาศมันถ่ายเทในกระสอบไม่ใช่กระสอบแบบที่มันเป็นพลาสติกอย่างนั้นก็ไม่เหมาะนะครับเราก็เอาไปเก็บไว้ พอถึงหน้าฝนนะครับ เราก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าไปซื้อช่วงหน้าฝน เช่นกินนีราคาอาจจะอยู่ สี่ร้อย ห้าร้อย แต่ถ้าเราซื้อช่วงมกราช่วงธันวามกรากุมภาราคาก็อยู่มาสองร้อยไปปลายสามร้อยต้นๆอย่างเงี้ยครับก็จะถูกลงมาหลายเท่านะครับ แล้วก็ไอ้เงินที่เหลือส่วนนั้นเราก็เอาไปจ้างรถไถเอาไปทำอะไรอย่างนี้ได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีโครงการว่าจะปลูกอยู่แล้ว ก็สามารถซื้อเก็บไว้เลยช่วง ธันวานะครับปลายปี แล้วก็มกรากุมภาเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดที่จะซื้อพวกกินนีสีม่วงกินนีมอมมาซ่ากินนีมูริเวอร์แล้วก็อัตตั้มไว้เพื่อจะไปปลูกในปีหน้านะครับ เพราะว่าเหมือนช่วงนี้ลูกค้าทางใต้ก็หาเมล็ดหญ้ากินนีหาเมล็ดหญ้าตะตั้ม หาไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
หาไม่ได้เลยนะครับ หาที่ไหนก็ไม่ได้ราคาหกร้อย เจ็ดร้อยก็ไม่มีขายทั้งที่ลูกค้าอยากได้ก็ไม่มีขายนะครับ
ใช่
ก็ลูกค้าทุกท่านเลยถามว่าทำไมกินนีราคาแพงจังก็นี่แหละครับ ก็พอถึงฤดูกาลที่มันขาดของมันไม่มีคนต้องการเป็นหมื่นๆคน ราคามันก็ไปเรื่อย แต่ประเด็นสำคัญคือมันไม่มีของให้ขายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจเมล็ดพันธุ์หญ้า ช่วงที่ราคาไม่สูงมากนักก็มาซื้อช่วงอ่าก็ซื้อไว้เลยนะครับ
ซื้อไว้เลยค่ะ เก็บไว้ได้หนึ่งปีเนาะ
ใช่แต่พวกพวกลูซี่พวกอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อตอนไหนก็ได้
เก็บไว้ปลูก
ราคามันมันมีของเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ โอเค
อ่ะเดี๋ยวดูสต็อกหญ้ารูซี่ของเรานะคะ
อย่าให้เกินห้านาที
อ่ะ อันนี้เราเพิ่งสั่งเข้ามานะคะหญ้ารูซี่เราสั่งเข้ามาหกตันนะคะ ลูกค้า สั่งเข้ามาหก
ไม่ไม่ถึงสองอาทิตย์
อ่าหกตันนะคะ ไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะ ดูสิ เบาบางลงเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ
หายไปเกินกว่าครึ่งแล้ว
หายไปเกินครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ อีกหน่อยแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะคะ เนี่ย <laughs> ลูกค้าท่านใดสนใจหญ้ารูซี่ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม แปด เก้า นะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ